เนี่ยเราถามว่าเธออยากกลับบ้านอยู่บ่สงกรานต์นี้นะสงกรานต์ที่จะถึงเนี่ย ไอเราบอกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ช่วงนี้ไอก็ คลิปก็ไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แต่ก่อนเนี่ยไอ มีปัญญาเรียกว่าปัญญาเลยแล้วกันนะคะ ปัญญาลงวันละ2คลิปต่อวันนะคะ ทุกวันนี้ ลงแน่บ่ลงแน่นะคะ เพราะว่าอย่าง ถ้าถามว่ามันมีเวลาไหมถ้าเราเจียดเวลาจริง ๆ มันก็มีนะคะ แต่ไอคิดว่านะ บางครั้งมันก็ เจอแบบอีหยังหลายๆอย่างที่ว่าปัญหามันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาหรือเปล่าเนาะ มันเฮ็ดให้เราแบบท้อนะหนึ่งเลยคือ อะไรนะหนึ่งเว็บพนันนะคะ เว็บพนันมันระบาดจนแบบว่าเฮาบ่สามารถที่สิ control ได้ไอคิดว่าเขาทำแบบระบบ AI นะคะเฮาลงคลิปปุ๊บนี่ เขาจะมีคนมาเมนหนึ่งคนก่อนนะคะหนึ่งคนแล้วก็มาเป็น10เป็น20 30 40นะ มันทำให้เราแบบว่า ไม่สามารถที่จะไป เขาเรียกอะไรนะ ไปลบไปบล็อกได้หมดนะคะหนทางเดียวที่ไอทำได้ก็คือไอก็ เขาเรียกอะไร ปิดคอมเมนต์นะคะ ปิดคอมเมนต์ตอนเช้า ตอนบ่ายไอก็ไม่เปิดนะ เพราะว่าไอก็อยากให้ทุกคนมาพูดคุยกับไอเนาะกับชีวิตของไอณปัจจุบันว่าเป็นยังไงยังไงบ้างไอก็อยากอัปเดตนะคะ ถึงจะไม่ได้ทำคลิป เหมือนแต่ก่อน แต่ก็พยายามนะคะ ลงให้มันได้สักอาทิตย์หนึ่ง2 ถึง 3 มื้อแบบนี้นะทุกคนจ๋านะคะ เพราะว่าอะไรไอก็ทำคลิปเหมือนวันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมไอก็ทำคลิปไปเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ย แต่เวลาที่ไอไปโรงเรียนไอก็เอามาลงแบบนี้นะทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ เราไม่อยากห่างหาย ถ้าเราห่างหายปุ๊บอย่างเงี้ย YouTube เขาก็จะไม่ดันเรานะทุกคน YouTube เขาก็บ่ดันเฮาแบบนี้นะ ก็เลยเป็นการที่แบบว่าเราต้องลงแบบอย่างน้อยต้องมีให้ลงบ้างอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งนะคะณปัจจุบันไอก็หันไปทำคลิปสั้นทางเพจสาวสกลคนมักกินนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้กำลัง บูมมานะเป็นคลิปสั้น20 นาที30โอ้ย20 นาทีแบบ20 วินาที 30 วินาทีแบบนี้นะ เออ แต่ว่ามันเป็นคลิปสั้นที่แบบว่าเราไม่ได้ตัดต่อนะ มันง่ายนะไอก็เลยหันไปทำตรงโน้นเนาะ แต่ว่า YouTube นี่เราต้องตัดต่อคลิปจากนั้นทีนี้ไอก็ เหนื่อยกับหลายอย่างด้วยแหละนะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเนี่ยก็ถาม เดี๋ยวก็สิว่าคนว่าให้ไอแล้วว่าบ่นว่าเหนื่อยอีกแล้วคนเฮามันมีสิทธิ์บ่นนะคะทุกคนคือเขาบอกตามความเป็นจริงว่าเหนื่อยคือเหนื่อยอะ เออนะคะ ด้วยความที่ไอนะเป็นคนที่ตื่นสายมาตลอด แต่พอณปัจจุบันไอได้มาโรงเรียนอย่างเงี้ย ไอก็ตื่นเช้านะคะ ตื่นเช้า นั่นแหละค่ะ ก็เลยแบบว่าทุกวันนี้ก็เริ่มจะปรับได้แล้วแหละ เพราะว่ามันจะเข้ามา3 อาทิตย์แล้ว4 อาทิตย์แล้วแบบนี้นะ นั่นแหละค่ะ ก็เลย มาบอกกับทุกคนว่าถ้าแบบว่าคนอยากมาคุยมาทักทายให้กำลังใจ ไปทางเพจสาวสกลคนมักกินก็ได้ หรือว่า มาคอมเมนต์ช่วงตอนบ่ายนะคะ เพราะว่าอายจะเปิดตอนบ่าย อายบ่ไหวอีหลีพี่น้อง ถ้าบ่ปิดนี้ช่องอายอาจจะปลิวได้นะคะ มันระบาดไม่ใช่แค่ช่องอายนะ ระบาดไปทุกที่เลย เราไม่ชนะ AI หรอก เชื่ออายนี่ เราไม่ชนะ สิ่งที่เราทำคือเราปิดคอมเมนต์นะคะ อายไม่ได้ติดปิดคอมเมนต์หนีไปไหนนะ อายปิดคอมเมนต์เพื่อที่จะบ่ให้พวกโฆษณาของเว็บพนันอะมาก่อกวนในช่องของเราเนาะ เพราะว่าถ้าอายกดผิดปุ๊บนี่ อายให้เขาเป็นผู้ดูแลอย่างเงี้ย ช่องของอายก็อาจจะปลิวนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ที่ไม่ค่อยลงคลิป เพราะว่าหนึ่ง อายก็เรียนเนาะ เรียนหนังสือ วันหยุด 3 วัน เรียน 4 วันนะคะ ในวันหยุดเราก็ทำโน่นทำนี่นะคะ แล้วก็มาตอบว่าทำไมช่วงนี้ คือบ่ค่อยเห็นถ่ายกับพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่ช่วงนี้เราก็ยุ่งในชีวิตของเรานะคะ เพราะว่าเราก็เริ่มจะ เขาเรียกอะไร ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปแล้ว เริ่มดีขึ้นนะคะ เราก็ไปนั่นไปนี่ของเรา เพียงแค่ว่าการขับรถเนี่ย อาทิตย์หน้านี่แหละ อายสิพาลาวไปหาหมอ ให้ออกใบรับรองว่าเราสามารถขับรถได้อีหยังแบบนี้นะ แต่ ณ ปัจจุบันเราก็ใช้ชีวิตของเรา เราปั่นจักรยานไปซื้อยา ปั่นจักรยานไปซื้อของนะคะ เราปั่นจักรยานไปนั่นนี่ ใช้ชีวิตแบบปกติมากนะ และทีนี้ก็เป็นการที่แบบว่าอายก็ไม่ค่อยสิได้ถ่ายลาวนะคะ เวลาอายไปทะเลบัดนี้บางเทื่อเราก็ ว่าไง เราสะสางพวกเอกสารอย่างที่ตอนที่เราบ่สำบายอะนะทุกคน เราสะสางเอกสารหลายๆ อย่างที่เราบ่ได้เฮ็ดตอนที่เราบ่สำบาย เราเฮ็ดบ่ได้ ณ ปัจจุบันเราสามารถพิมพ์คอมพิวเตอร์ได้แล้ว เราสามารถที่จะอันนั้นนี่หลายสิ่งหลายอย่าง อายก็ลงทะเล ลาวอยากไป อายก็จะพาลาวไป ลาวบ่ไป อายก็ไปผู้เดียว เพราะมันก็เป็นงานของอายคือกันเนาะ แล้วก็พูดเรื่องตั๋วกลับประเทศไทยนะคะ แรกๆ เนาะ ตั๋วของอายหมดสิ้นเดือนเนี่ยนะ สิ้นเดือนกุมภาเนี่ย อายบ่รู้ว่าคลิปนี้อายสิลงเมื่อใด แล้วทีนี้เว้ากับพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ลาวถามว่าเธออยากกลับบ้านอยู่บ่สงกรานต์นี้นะ สงกรานต์ที่จะถึงเนี่ย อายเลยบอกว่า อายบ่อยากกลับ เพราะว่าอายบอกกับเจ้าของว่าอายอยากกลับปีหน้านะ ปีหน้าเนี่ยสิเป็นปีใหม่ กุมภาหรือว่าหยังกะอย่า มันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ แล้วทีนี้นะ พ่อใหญ่เลยบอกว่า ปกติเธอกลับทุกปีนะ 6 เดือนเธอก็กลับ เราเห็นใจอาย เราเลยบอกว่า เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนให้ ถ้ากลับบ่กลับก็ยังจังว่าอีกอย่างหนึ่ง อายแรกๆ นะ อายกับลาวนะ เบิ่งแค่ว่าค่าเปลี่ยนโตกลับมา 140 แต่ความเป็นจริงแล้ว 140 ยูโรเนี่ยมันแค่เริ่มต้น เข้าไปข้างในเบ็ดเสร็จแล้วเกือบ 20,000 กว่าบาท ปานซื้อตั๋วใหม่ อายก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าบ่ต้องเปลี่ยนนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยน ทิ้งไปเลย เออ เพราะว่าถ้าสมมติว่าอายบ่ได้เมือ อายก็ที่บ่ได้เบิ่งกล้องนี่ เพราะว่ามันต้องคิดนะคะว่าจะพูดอะไร ถ้าอายบ่ได้เมือ มันก็เป็นการที่แบบว่าถิ่มเงินซื่อๆ นะ อายก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่า ถิ่มไปเลยนะคะ ถิ่มตั๋วตัวนั้นไปเลยนะคะ เวลาอยากกลับ อายค่อยซื้อใหม่ก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งคืออายไม่รู้ว่าอายน่ะ จะเรียนจบเดือนไหนนะคะ จะเรียนจบเดือนไหนเคยบอกแหละ มันก็เลยเป็นการที่แบบว่ายังไม่อยากกลับสักเท่าไหร่ ก็พูดแล้วแหละ ก็พูดอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ทีนี้นะคะ เรื่องการทำงานนะคะ ที่ไอถามทุกคนว่าพี่น้องคิดจังไหนในเรื่องการทำงานเนาะ ไอก็มีคนอยู่ในโรงเรียนเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ร้านซูชินะคะ เพิ่นก็ต้องการพนักงานสองคนแบบนี้นะ แล้วทีนี้ไอก็เลยบอกพ่อใหญ่ ไอบ่ได้บอก ไอถามลาวว่า เธอคิดเห็นจังไหน ถ้าสันสิไปเฮ็ดงาน เธอเห็นด้วยบ่ แบบนี้นะ พ่อใหญ่ลาวบอกว่า ลาวอยากให้ไอนะเปิดโอกาสให้เจ้าของนะคะ เพราะว่าลาวบอกว่าตอนนี้เราไปเหาะเหินเดินอากาศได้ ไอก็สามารถที่จะไปทำงานได้ แต่ถ้ามื้อหนึ่งเราล้มหมอนนอนเสื่อ ไอก็สิไปเฮ็ดงานบ่ได้ ถ้าเธออยากไปซื้อประสบการณ์ ไปหาประสบการณ์ของเธอนี่ เธอเรียนจบนี่ เธอไปเลยนะคะ ไอก็เลยคิดว่า ถ้าไอเรียนจบ A1 นี่ปุ๊บนะคะ ไอก็อาจจะไปหางานทำนะคะ อาจจะไม่ได้ทำแบบสัญญายาวๆ คือไปหาประสบการณ์ที่พี่ใหญ่เราบอกแหละว่า เออ ตอนนี้ฉันก็ยังอยู่ได้ อยู่ดีสบายดีอย่างแบบนี้ ถ้าเธออยากเฮ็ดงานก็คือตอนนี้นะคะ ถ้าสมมติเราสบายไปแบบบ่สบายแบบนี้มันก็เป็นการที่ไออาจสิบ่ได้ไปก็ได้อย่างแบบนี้นะ ลาวก็บอกกับไอแบบนี้ ไอก็เลยคิดว่า เออ ถ้าไอเรียนจบ A1 เนี่ย ไอก็อาจจะไปสมัครงานนะคะ ลองหาประสบการณ์ให้เจ้าของดู อีกอย่างหนึ่งคือบอกแหละว่า ณ ปัจจุบัน YouTube มันก็จากที่ไอได้เงินแบบหลายแฮงพี่น้อง เดือนนี้เชื่อไหมทุกคน 10,000 กว่าบาทนะคะ จากเคยได้เป็นแสน เป็น 80,000 90,000 แค่เว็บพนันมาปุ๊บนะ เว็บพนันมาปุ๊บนะคะ แล้วไอปิดคอมเมนต์นะคะ ทั้งๆที่ยอดวิวของไอก็ยังตกคลิปละหมื่นอยู่นะ แต่เหตุผลคือคนที่เพิ่นเข้ามาเพิ่นคอมเมนต์บ่ได้ เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งคลิปไอจนจบจนยาวแบบนี้นะ คือเข้ามาเบิ่งแค่นาที 2 นาทีก็ออกไปแบบนี้นะ พี่น้องเชื่อบ่ว่าเป็นเทื่อแรกที่ไอมาอยู่ต่างประเทศได้เงินแค่ 500 ดอลลาร์ได้ หารไป 32 33 ก็ว่าไป 34 หรือเปล่าก็บ่รู้ เออ นั่นแหละ มันอยู่บ่ได้นะ แต่ถามว่าพ่อใหญ่ดูแลได้สบายบ่ ดูแลได้สบาย แต่ไอคิดว่าไอมีโอกาส ไอก็อยากเฮ็ดคือกันนะ แต่บ่แม่น ณ ปัจจุบัน แค่มาบอกว่า เออ ได้คุยกับพ่อใหญ่แล้วเด้อ เออ ลาวให้ไอไปนะ ลาวให้ไปเฮ็ดงานนะ เออ แล้ววันนี้พี่ชนนะลาวไปแล้วนะ ไอก็เลยบอกว่าถ้ามันสิเป็นของอาย งานตัวนี้มันสิเป็นของอาย สิได้เฮ็ดนำลาว มันก็คงสิเป็นของอาย แต่ ณ ปัจจุบันนี้พ่อใหญ่ลาวบอกว่าลาวยังบ่อยากให้ไปเฮ็ดงาน เพราะว่าหนึ่งคือ อายเรียนหนัก แล้วอายต้องไปเฮ็ดงาน ยกอย่างเช่นเนาะ เลิกเรียนแบบนี้ 4 โมงแบบนี้เข้างาน 6 โมงเลิก 3 ทุ่มมาฮอดเฮือน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแบบนี้ย้านอายเมื่อยนะคะ เราเลยบอกว่าเออตอนนี้เธอเรียนให้มันจบก่อนแล้วกันนะคะเรียนจบแล้วก็อาจจะไปทำงานนะคะทำงานแล้วก็อาจสิศึกษาเรื่องใบขับคงขับขี่อหย่างก็ว่ากันไป ชีวิตมันก็สิง่ายขึ้นคือพี่น้องว่าแหละ นั่นแหละค่ะก็เลยมาอัปเดตว่าเออทิมตัวไปทิมตัว กับ ประเทศไทยไปนะคะ แล้วก็ภายใน2-3 ปีก็เป็นเรื่องของอนาคตว่าพ่อใหญ่เราสิดีไซน์ว่าเราสิเมืออยู่นำอายหรือบ่หรือจังไหนก็ยังบ่รู้นะคะ มันเป็น plan นะตอนนี้เราก็ดีขึ้นหลายเลยเหมือนคนปกติทั่วไปนะคะแต่อายก็บ่ค่อยได้ถ่ายลาวปานใดคืออายก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะคะทุกคน เพราะว่าการเฮ็ดคลิปแค่พี่น้องเห็นนะ15-16 นาทีนะพี่น้องเชื่อบ่ว่าอาศัยเวลาเกือบ2-3 ชั่วโมงในการตัดคลิปแบบ basic บ่ได้ใส่ตัวหนังสือบ่ได้ใส่อหย่างมากมายยังใส่เวลานานแฮงนะคะ ก็เลยเป็นการที่อายนะหันไปเฮ็ดคลิปสั้นทาง YouTube เอ้ยว่าผิดทางFacebook นะคะได้10ได้5ก็เอาบางเทื่อบางคลิปอายนะก็ได้20เซน30เซน50เซนฟุกแน่ก็ได้5เหรียญ6เหรียญอายก็เฮ็ดไปเพราะว่ามันง่ายนะเพราะว่าอายคิดว่าเออณปัจจุบันนี้ถ้าสิให้อายบูม คือตอนที่อายมาเทื่อแรกนะจะได้เงินเดือนหลายๆแบบนี้ มันก็คงสิ บ่แม่นนะนั่นแหละค่ะแล้วทีนี้เนาะ ข่าวดีกว่านั้นก็คือแบบว่าเออแล้วทีนี้ไอเลยคิดว่าเออถ้าสมมติมันเป็นแบบนี้นะคะ มันลงมาบานนี้ไอก็ต้องหาหนทางในเมื่อพ่อใหญ่เราดีขึ้นแล้วเราให้โอกาสไอในเมื่อไออยากเปิดโอกาสให้เจ้าของเพจงานไอก็คงคิดว่าเออไออาจจะพัก การทำ YouTube อาจจะทำนะคะ แต่ก็ไม่ทิ้งไม่ทิ้งแน่นอนนะคะมีโอกาสก็สิลงอย่างประมาณนี้ แต่ก็จะลองไปหาประสบการณ์ด้วยการที่แบบว่าไปหางานข้างนอกแบบนี้นะเราเปิดโอกาสให้ไอไอก็อยากไปศึกษาคือบางคนว่าแหละ คำทุกคำนะคะ ทุกคอมเมนต์ไอเห็นหมดนะบางคนจะว่าเว้ากับคำเดียวกับเฮ็ดเดียวกับบ่เฮ็ดทุกคนจ๋าทุกโอกาสทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง มันมาบ่ได้คือกัน บางคนมีโอกาส แต่เวลาบ่ได้นะบางคนมีเวลาโอกาสบ่มี คืออันนี้แหละมาอยู่จักปีโอกาสบ่มีนะคะแล้วก็บ่ได้อยากแสวงหาอยากเฮ็ดงานพร้อมนะคะเพราะว่าอยากเฮ็ด YouTube ก็พอได้ไอก็ไม่รู้ว่าทำไม YouTube มันถึงเป็นแบบนี้นะคะ เป็นไปได้จังไดแค่หมื่นกว่าบาทพี่น้อง มันเป็นไปได้จังไดแบบนี้ไอเฮ็ดคลิปสั้นไอยังได้เกิน3-4หมื่นเอาอันนี้ว่าแบบบ่อายว่าแบบตรงๆเลยเออนั่นแหละค่ะไอก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องหาหนทางอื่นแล้วนะ เพราะอย่างน่ะเราเลี้ยงไอดีนะทุกคนให้ไอกินนั่นนี่ถามว่าเราให้เงินบ่เราก็ให้เงินเป็นบางโอกาสนะ อย่างเช่น วันเกิดวันวาเลนไทน์วันหยังก็ว่ากันไป แต่เพียงแค่ว่าเราน่ะ ไม่ได้เลี้ยงอาย support อายเป็นเดือนนะคะ เออ แล้วทีนี้อายยังคิดว่าอายุส่ำนี้นะคะ มันก็ต้องแบบว่า มีโอกาสก็อยากเฮ็ดแบบนี้นะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นการที่ เอาลองเบิ่ง ถ้าเรียนจบ 200 เนี่ย ตอนนี้ 90 ชั่วโมงแล้วเด้อพี่น้อง ยังเว้าบ่ค่อยได้อยู่ ยังบ่เข้าใจอยู่นะคะ ถ้าอีก 100 ชั่วโมงเนี่ย ใช้เวลาเรียนก็เกือบ 1 เดือนนะคะ 100 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ใช้เวลาการเรียนก็ประมาณ 1 เดือน อีก 100 ก็ประมาณอีก 1 เดือน อายก็คิดว่าอายคงสิเว้าเบสิกแน่ๆ แบบนี้นะ การไปสมัครงานไปนั่นไปนี่ก็คงสิเข้าใจแบบนี้นะทุกคน โอเคเนาะ มาเว้าสู่กันฟัง อีหยังอายก็เว้ากับพี่น้องนี่แหละ ไผบ่เข้าใจบ่เป็นหยัง คนที่เข้าใจอายก็อยากกอดเนาะ อยากขอบคุณกำลังใจ คืออายเข้าใจนะที่ จักลางเทื่ออายก็โพสต์หัวข้อไปบางเนี่ย บางเทื่อก็บ่ได้คิดหยังหลายนะ คืออีหยังนะ ที่อายบอกพ่อใหญ่นะว่า อายถามลาวแล้วว่าลาวกินข้าวอยู่บ่นะ แรกๆ น่ะ แล้วทีเนี้ยอายเลยบอกว่าอายกำลังตำเอาอันนี้อยู่ ตำแครอท ถามลาวว่ากินข้าวอยู่บ่ ลาวบอกว่าลาวกินขนมปังนะคะ ลาวกินขนมปัง ลาวอิ่มแล้ว ลาวก็เลยจับรถจักรยานน่ะ เพื่อที่สิไปซื้อพวกอิหยังวะ เค้กนะคะ อายก็โพสต์ตามที่แบบว่า เออ ลาวบอกว่าบ่ ฉันบ่กินแล้ว แล้วก็ว่าแบบนี้อีหลี ฉันจะไปซื้อเค้กกิน อย่างแบบนี้ เออ นั่นแหละ อายเลยบอกว่าให้ฉันพาไปบ่ ลาวบอกว่าลาวอยากออกกำลังกาย เพราะช่วงนี้อายบ่ค่อยได้พาลาวไปออกกำลังกายปานใด บ่ค่อยได้ย่าง อันนี้บอกเรื่องจริงเลยแหละนะคะ เพราะว่าบางเทื่ออายเลิกงานมาอายก็นอน ให้ตื่นมาก็ 5-6 โมง ลาวก็บอกว่า เออ มันค่ำมันมืดแล้วก็บ่ได้ไป บางคนก็แบบว่า ปากก็บอกว่าอยากมาดูแลพ่อใหญ่ มาดูแลคนแก่ แต่เอาแต่ตัวเองอย่างแบบนี้นะ แล้วบางคนก็แบบว่า กินเหมือนว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้กินหรือว่าอย่างแบบนี้นะ อายเลยคิดว่า แล้วที่อายแบบว่า ที่อายบอกว่าอายดีมา 100 กว่าเทื่อ แค่อายบอกว่า เออ พ่อใหญ่ลาวขับเอารถจักรยานออกข้างนอก ลาวบ่กินแล้วเนี่ย ก็เว้าตามความจริง อายเฮ็ดแค่มื้อเดียวน่ะ ก็ตัดสินใจว่าอายเป็นคนบ่ดีแล้วอย่างแบบนี้นะ ซึ่งที่ผ่านมาดีแบบนี้นะ อายดูแลลาวแบบนี้คือแบบอันนี้นะ บางเทื่ออายก็บ่อยากให้ใจแคบกับอายสักเท่าใดเนาะ บางเทื่อก็บ่อยากให้ใจแคบสักเท่าใด บางเทื่อก็บ่รู้นะ แต่ก็มีคนเข้าใจบ่ก็มีนะคะ อายก็เลยคิดว่า เฮ้ย หลายคนแบบว่าทำไมเป็นคนอย่างนี้ ขอเลิกติดตามนะ อย่างแบบนี้นะ เออ ความเป็นจริงลึกๆ มันบ่ได้อิหยังมากมายหรอกพี่น้อง อายกับพ่อใหญ่นี่เข้าใจกันดีมากๆ ปัจจุบันก็บ่เห็นมีหยังดราม่าเลยพี่น้อง อายก็ถ้าถามว่าผิดกันบ่ มันก็มี แต่อายก็บ่ได้มาเว้ามาหยังแบบนี้นะ เพราะว่าอายก็คิดว่า เออ ให้มันผ่านมาก็ผ่านไปแบบนี้นะ แล้ว สิ่งที่ไอโพสต์ไปที่ไอบอกว่าเออเราจับจักรยานออกข้างนอกบ่ได้เฮ็ดกินให้เราเพราะว่ากินเรากินขนมปังอิ่มแล้วเด้ซะ เออนั่นเราบ่กินได้สิให้เอ๊ะจังไหนซะพี่น้องเอาอันนี้ไอเว้าเรื่องจริงแบบนี้นะ ก็ให้อายทั้งๆที่วิดีโอนะมันแค่10กว่านาทีแบบนี้นะ ชีวิตหลังจากนั้นไอเฮ็ดก่อนนั้นอีกก็ยังบ่อันนี้นะบางเทื่อก็แค่น้อยใจน้อยๆในหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างนะคะมันก็เลยเป็นการที่แบบว่า สิไปต่อสิไปต่ออยู่แล้วแหละ แต่มันมีตอนนี้มันมีหลายๆอย่างที่อยู่ในหัวที่อยากเฮ็ดพร้อมอันนี้นะมันก็เลยเป็นการที่แบบว่า เอาจากใดดีแบบนี้นะทุกคนจ้าโอเคเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อของก่อนนะคะเพราะยายเสร็จแล้วเราส่งข้อความไปหาคนที่ซื้อเรือนะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย